เชื่อมาเฉยเลย นะ ใช่ไหม
เขาเจ็บตัวเจ็บบาดเจ็บเหรอ
มันเจ็บตัว ตามไปไหม
เพื่อเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะทุกคน
เขาเห็นมาเขาเห็นมา
เฮ้ยทุกคนเขานอนมาสติเหรอ
บอล
เจ็บทุกคนบอกว่าสมิงเขามาบอกว่าอาณาเขตเขาแน่เลย เขามีบาดแผลป่ะดูดิ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ครับสวัสดีครับผมเล็กจะต้องจ่ายไปเรื่อยครับ
โอเควันนี้เราสองคนกลับมาที่บ้านยายปอบมาซึ่งเมื่อวานเราไปเจอยายปอบที่ใกล้ๆกับบ้านสมิงที่เราเล็ก
ไม่รู้ว่ามัน
ที่กุฏิ
ใช่ไปดูไปอยู่ตรงใกล้ๆที่สมิงอยู่อะแต่มัน
ใช่แล้วก็วันนี้เรา
เราเจอมันถือไก่อะ
ใช่ไหม
ไก่ทั้งตัว
ใช่ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนทุกคน
แล้วก็ดึงขนเละมากเลย
ซึ่งวันนี้ผมกลับมาดูว่ายายปอบจะอยู่ที่เดิมของเขาหรือเปล่าตรงบ้านยายปอบทุกคนนะ
ใช่
ซึ่งไม่รู้ว่าตอนเนี้ยยายปอบออกไปหากินหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่ในกระต๊อบหรือเปล่าทุกคนนะซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ยายปอบอาการเป็นไงบ้างซึ่งวันก่อนผมมากับน้องตั้มเจอสมิงอ่ะเข้ามาแย่งอาหารไปกับมือแล้วก็แบบมันโดนตีมันทำร้ายบ้างเล็กน้อยทุกคนนะ
โดนผลักลงกับพื้นเลยนะ
ใช่โอเคโอเคเราจะเข้าไปเลยปะ
เข้าเลย
โอเคเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองคนทีนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆทุกคนนะไปดูกันว่ายายปอบอยู่บ้านหรือเปล่าทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้เราสองคนก็กำลังเดินเข้าไปนะทุกคนนะจุดที่เป็นบ้านยายปอบนะมองอะไร
มะม่วงป่ามะม่วงป่า
เนี่ยมะม่วงเหรอ
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่มะม่วง ต้นใหญ่มากต้นตรงเด้เลย ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะเจอยายปอบกันหรือเปล่าทุกคนนะเพราะนี่เรามาประมาณ
แต่ผมแปลกใจมากเมื่อวานอ่ะมันไปถึงถิ่นสมิงอ่ะทีนี้สมิงตอนเนี้ยคือไล่อาละวาดนะทั้งปอบทั้งพี่พงอยู่ไม่ได้นะ
10 โมงกว่าแล้ว
ตอนเนี้ย
เพราะว่าตอนนี้มันต่างคนมันไอ้สมิงมันไล่แย่งอาณาเขตอะ
ใช่ ใช่เพราะมันก็คงจะไม่ยอมอ่ะมันก็แบบว่าต้องแบบเอาคืนบ้าง
จากตอนนี้ทุกคนนะนี่วัน10 โมงกว่าทุกคน ส่วนมากพวกยายปอบจะหากินกลางคืนมากกว่านะใช่ป่ะ
ใช่
สมิงกับยายปอบหากินกลางคืนมากกว่า โอ้ยนกร้องเสียงดังมากไม่รู้นกอะไร เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
คนทุกคนทุกคนทุกคน ยายปอบทุกคน ยายปอบตัวเมื่อวานทุกคน เฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
เขาเจ็บตัวเจ็บบาดเจ็บเหรอ
มันเจ็บตัว
บาดเจ็บเหรอ
ใช่
เฮ้ยไปไหนวะเนี่ยเขาไปไหน
เดินกุมท้องก็มึงก็เจ็บอ่ะไม่รู้โดนอะไรมา
เหมือนเขาเห็นเราเดินมาพวกเขาออกจากบ้านไปทุกคนนะทุกคน
เห็นไหม ตามไปไหม
เฮ้ยทางนู้นทางนู้นที่เราเจอหลุมศพใช่ไหม
ใช่ ตามไปไหม
นี่
เขาเจ็บมึงก็เจ็บตัวเจ็บท้องหรือเปล่า
ขอไว้สารก่อนเลยไว้สารก่อนทุกครั้งเราไปไว้สาร ไว้สารกันทุกคนนะ เพื่อเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะทุกคน ไป ขอจะเดินตามไปดูยายปอบว่าเขาไปไหนทุกคนนะหรือว่าไปทาง สุสานที่มีเสาปักอยู่ทุกคนนะ
ตอนนี้เขาอยู่อย่างเนี้ย
ใช่ไหม
อยู่บนเนี้ยแล้วแบบเจอเราพอดี เจอเราปุ๊บเขาก็เลยเดินไปเลยเดินเดินหนีเราไปเลย
ไปดูกันทุกคน
ค่อยๆนะเป็นกลลวงหรือเปล่า
ชุดเมื่อวานเป๊ะนะ
เป็นกลลวงหรือเปล่า
ใช่อาจจะแกล้งแบบเจ็บมาให้เราเดินตามแล้วแบบว่าแต่มาส่งคนไม่ต้องกลัวนะทุกคน ค่อยไปนะค่อยไปนะดูหน้าดูหลังนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะตุ๊บตับตุ๊บตับวะ
ใครเข้ามาทำอะไรเขาหรือเปล่า
ไม่กลัวเขาแบบพวกสมิงมาทำร้ายเปล่าอะไร เฮ้ยได้ยินมาเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
เฮ้ย
อะไร
เขาเห็นมาเขาเห็นมา
เฮ้ยทุกคนเขานอนมาสติเหรอ
นอนเจ็บเลยนะ
มันจะไหมขอซูมเลยขอซูมเลย เฮ้ยทุกคนเขานอนแบบว่าโอดโอยมากเลยนะ
นอนดิ้นเลย
เขานอนที่มันเขาเจ็บทุกคน
อย่าเข้าไปใกล้นะ
ทุกคนยังไม่เข้าไปนะทุกคนยังไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปดูก่อนนะดูก่อนนะดูก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าไปเลยอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
ต้องลองเข้าไปใกล้
ดูก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะ
เฮ้ย
เข้าไปแล้วก็อยู่ดิ ทุกคนผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรทุกคน ซึ่งเขานอนมาแบบอาการโคม่าหรือเปล่าทุกคนนะ ตอนแบบใครมาทำร้ายหรือเปล่า แล้วเขาไหวไหม ดูกันนะดูกันนะระวังระวังนะ เฮ้ยเขานอนเฝ้าหลุมศพอะไร อะไรวะ สมิง ทุกคนโดนสมิงทำร้ายทุกคน แบบว่าสมิงเข้ามาแบบว่าอาณาเขตเขาแน่เลย เขามีบาดแผลป่ะดูดิ มีเลือดเปล่า
ไม่มีจะเจ็บข้างใน ระบมช้ำอ่ะ
โดนนี้หรอมนต์ดำหมอเลย
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่นะ
เขาไหวเปล่า
โอ้โห แต่ว่าเริ่มดีแล้ว แต่ว่ายังเจ็บๆอยู่
เริ่มดีกว่าแต่เมื่อคืนเมื่อวานเจ็บกว่านี้เหรอเขาโดนเมื่อวานหรือเมื่อคืน
เมื่อคืน
โดนเมื่อคืน แบบว่าเจ็บกว่านี้ทุกคนนี่เขาบอกเขาเริ่มดีขึ้นนะ
อืม
เสียงมันอะไรเดินอยู่ข้างหน้าเลย เสียงมันอะไรเดินอะ พาเขาหลบไปที่อื่นก่อนได้ไหมหลบไปที่อื่นนะแบบว่าหลบตาคนก่อนเดี๋ยวผมมีคนเดินมา
พาไปไหน
ไปฝั่งนู้นก่อนนะพาไปหลบก่อนไป จะขอพาเขาไปหลบก่อนผมใครแบบพวก ใครที่ว่าไม่หวังไม่ดีนะจะเดินมาเห็นแล้วเขาจะแย่ทุกคนนะ ไปทางนี้เลยไปทางนี้ ผมอาการเขาหนักนะ เขาฟังกะเหรี่ยงออกใช่ป่ะ พาเราไปข้างหน้าก่อนข้างที่อื่นก่อนที่ว่าเผื่อมีคนเดินมาเห็นอย่างเงี้ย ข้างหน้านะ พาไปพาเราที่อื่นนะ ผมไม่รู้หน้ารู้หลังดีนะผมกลัวจะโดนตลบหลังทุกคนนะเพื่ออาจจะมีมากกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่า เราพยายามหลบว่าไม่ให้เขาเห็นเรานะ เขาอย่างบ้างเล็ก ยังบ้าง ไหวไหม
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วถามที่บริวารเขาไปไหนที่เขาเคยเอามาให้ดูช่วยป้องกันเขา
ออกไปไหนไม่รู้
แต่ว่าที่เขาเอาบริวารมาเป็นพวกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากันสมิงมาทำร้ายเขาเมื่อเขารู้อนาคตว่าต้องมีพวกสมิงเข้ามาละลานเขาอะผมว่านะ แต่ว่าต้องมีพวกสมิงโอ้โหผมเขาหยิกแบบเละมากก็เหนียวมากเลย
ผมว่า
ไอเดีย ผมว่ามีส่วนนะเพราะว่าที่เขาทำต้องหาบริวารมา คุ้มครองเขาเพราะว่าเนี่ยจะมีพวกสมิงมา
ถามว่าหิวไหมเขาบอกเขาหิว
หิวเหรอเอาไงเดียไม่เอาเลยมาเลย เรากะแค่มาดูว่าที่เขาเจอเมื่อวานอะไปอยู่ฝั่งนู้นยังไงที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านสมิงอะที่ไปหยิบไก่ไม่รู้ขโมยสมิงมันหรือเปล่ามันโดนเอาคืนหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะ สมิงกลับมาเอาคืนที่นี่หรือเปล่าที่ไปเอาไก่สมิงมาหรือเปล่าทุกคน ก็มาเอาคืนถึงที่แล้วก็ทำให้เขาเจ็บตัว
ไม่มาเอาคืน
เอาไงเดียจะช่วยเขาไงเดีย
เฮ้ย
ไม่ใช่อะไรเดินวะ เดินวะเล็ก
ไปกลับบ้านก่อน
พาเขาไปที่บ้านเขาดีกว่ามั้ง ให้เขาไปนอนพักอยู่นู้นก่อน
ที่บ้านที่บ้าน
ไปดิ โอ้ยเขาพาไปที่บ้านของมันเพราะว่าเสียงเหมือนอะไรย่ำเท้ามันไม่ได้คนเสียงดังมากนะทุกคนไปไปเล็ก ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน เฮ้ยใช่เหรอ เสียงเหมือนอะไรย่ำมันดังมากทุกคนนะในป่านะ ป่าไผ่เหมือนกันนะ ย่ำเท้ามันดังมาก เสียงมันแบบโครมครามเลยทุกคนนะเสียงหินกระทบกันนะทุกคน เฮ้ย ระวังระวังเล็กเล็กเฮ้ยเขาล้มเหรอเฮ้ยเขาล้มเขาล้มเขาล้ม เขาล้มทุกคนเมื่อกี้เขาล้มนะ สุดลงไปเมื่อกี้นะเขาหน้าการหนักทุกคนเขาเหมือนเขาช้ำในทุกคน ผมดูหลังไงทุกคนเผื่อมีใครโผล่มาทุกคนนะ ผมมีพกมีดทุกคนนะ พกมีดนะ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะต้องมีพกอาวุธทุกคนไม่งั้นมาตัวเปล่าไม่ได้นะเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยทุกคน
หิว
เขาหิวเหรอ ปวดท้องท้องหิวใช่ไหม
แล้วก็โดนทำร้ายด้วยหิวด้วยไม่มีแรง
ช้ำใจเหรอ เมื่อกี้เสียงอะไรข้างในดังมากเลยทุกคน
ไม่มีแรงด้วยหิว
เอาไงเดียวช่วยไงดีวะเขาต้องไปเอาอาหารให้เขาเหรอ เอาไงเดียว หรือว่าเราก็ไปเอาอาหารให้เขา
แล้วใครโดนทำร้ายเปล่าวะ
เนี่ยกลัวใครเข้ามาเพราะเมื่อกี้ ถ้าเราไม่เข้ามาไม่รู้ใครจะเข้ามาเจอเขาหรือเปล่านะ แต่เราเข้ามาก่อนไง เราว่าเขาไปหลบซ่อนอื่นก่อนวะเล็ก
ฮะ
หาที่หลบซ่อนให้เขาก่อนเปล่าวะ
ถ้าอยู่ตรงเนี้ยอาจจะไม่โดนหรอก
อยู่ในป่าอาจจะโดนเหรอ
ถิ่นเขาเองแต่ว่าเขาออกไปข้างนอกไงอาจจะโดนทำร้ายจากข้างนอกก็ได้
ก็คือที่เจ็บตัวเพราะออกไปข้างนอกมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไปว่าไปร้านที่ไอไป ร้านเส้นเชือกไอ้สมิงอ่ะ
แต่ว่าเขาอยู่มาก่อนไงสมิงมาที่หลังไง ถามว่าที่เขาต้องการให้เราช่วยอะไรไหม
เชื่อมาช่วยเลยนะ ใช่ถ้าต้องการให้ช่วย
ต้องการเหรอ
เชื่อมาช่วยมาสมิง ให้เราไป จัดการสมิงไปช่วยแบบให้มันแบบว่า ไม่ต้องมาละลานแล้วมันมายุ่งยากกับปอบอีก
ก็หมายว่าช่วยแบบเจรจาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ให้เราไปบอกสมิงว่าอย่ามาละลานแล้วก็ไป
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกมันไม่ฟังเราสมิงคือถ้ามันเจอเรามันจะฆ่าด้วยสมิงมันจะจัดการเราด้วย
กำจัดมัน
เฮ้ยนี่ข้างในเสียงอะไรวะเล็กเนี่ยเสียงแบบย้ำหลายรอบแล้วตรงนั้นข้างในเนี่ยที่เราเข้าไปเจอไอ้ปอบอะ
มีใครซุ่มดูหรือเปล่า
ไม่รู้เสียงกุบกับกุบกับกุบกับเลยอะ เสียงแบบดังมากอะ ผมไม่รู้เสียงอะไรข้างในนะคนเล็กดูไอ้ปอบเป็นอะไรไง เตรียมมีดรอทุกคนนะผมไม่ใช่ว่า เฉยไหมทุกคนนะต้องเตรียมมีดรอนะ พอเช็ครอบๆก่อนนะว่ามีใครอยู่รอบๆนี้หรือเปล่าทุกคน เสียงดังมากเลย เฮ้ย คนเสียงกอไผ่ข้างใน เฮ้ยมันมีอะไรทำกอไผ่ข้างในดังอยู่ข้างในอะ
วนไปเลย
ไม่น่าจะมันจะตื่นมันจะอาละวาดอีกนะ เป็นไงบ้างยายปอเป็นไงบ้างอาการเป็นไงบ้าง
เยอะเหรอ มันดีขึ้นแล้ว
เริ่มดีขึ้นเหรอ
มันแค่อยากให้เราช่วยจัดการสมิง
เราช่วยไงได้บ้างวะ
แต่ ไม่เป็นไร ลองปรึกษาพวกไอ้แดง
มองแดงเหรอ
ไอ้เสื้อไอ้แดงเนี่ย
ให้ช่วยไงให้แบบช่วยปราบสมิงเหรอ
ตั้มก็ได้ จัดการสมิงให้ได้ต้องทำ
เสียงปืนลั่นเลยนี่คนยิงปืนกันบ่อยมากทุกคนในป่า
ไม่รู้ว่าไล่สมิงหรือเปล่า
แน่ใจทุกคนนะ
ต้องจัดการสมิงให้ได้อะไม่งั้นนี่อยู่ยากพวกเป้าพวกพี่พงษ์
เพราะเขาพวกป้อพี่พงก็ไม่ว่าจะทำร้ายคนนะไม่ว่าเขาหากินของเขานั้นมีคนเขาไปหาทำร้ายเขาเอง ไม่ดีวะ กังวลมากกว่าแบบ จะอันตรายทุกคนนะ เพราะวันก่อนผมมากับตั้มผมเห็นจัดเต็มตาทุกคนโดนสมิงเข้ามาแย่งอาหารถึงที่กับมือตัวเองทุกคน น่าสงสารมากนะ แล้วไม่รู้สมิงพุ่งมาจากนี้ทุกคนเนี่ยพุ่งมาอย่างเงี้ย พุ่งออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจ้องยายปอบไปทุกคนนะจ้องเมียจับตามองยายปอบอยู่นะ ถ้ามีอาหารคือเขามาแย่งกันแน่ทุกคน แต่อยู่ยายปอบไปงั้นกูไปดูข้างนอกก่อนนะ
ได้
ว่ามีอะไรเปล่าดูยายปอบไปก่อนนะ ถ้ามีอะไรบอกกูนะ
ดูรอบๆอ่ะ
เดี๋ยวมีรอนะคนขอสำรวจรอบก่อนว่ามีใครอยู่รอบๆนี้หรือเปล่านะ กูมีอะไรกูเรียก ได้ยินเสียงบ่อยมากทุกคน ก็แก้วแก๊กตรงเนี้ยแถวเนี้ย ก็แก้วแก๊กเหมือนอะไรเดินแล้วมีหินโขกกันนะเหมือนเขาโยนหินโขกกันอะ แล้วเสียงกอไผ่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็แก้วแก๊กนะ เฮ้ยเสียงดังมากเลยนะ เสียงมันใกล้ขึ้นนะทุกคนนะ มันการคุยกันนะไม่รู้ใครคุยกันทุกคน ทั้งที่ตรงนี้เป็นบ้านยายปอบแล้วก็ยายปอบแบบอยู่คนเดียวมานานทุกคนนะ เฮ้ยเสียงเหมือนคนคุยกันทุกคน เสียงเหมือนคนคุยกันนะทุกคนนะ แล้วเสียงเหมือนคนคุยกันอะไรเล็ก เสียงเหมือนพวกพรานป่าวะเดินป่าวะ เสียงพวกพรานป่าคุยกันลั่นป่าเลยอะ เสียงมันพรานป่าคุยกันลั่นป่าเลยอะ
แล้วผมปรับสมิงเหรอ
ใช่เหรอ
พวกพามาปรับสมิงแน่
พวกที่มาปราบสมิงเหรอ
อืม
เนี่ยสมิงคุยลั่นป่าเมื่อกี้แต่ฝั่งเนี้ยไม่มีเสียงเลยฝั่งเนี้ย
แต่พวกนายพราน
ใช่เหรอ อ๋อเดี๋ยวเราจะอยู่เป็นเพื่อนยายปอบกันปะ
น่ามาตั้งแคมป์เฝ้าสมิงหรือเปล่า
เพราะสมิงมันชอบอะไรว่าใช่ไหม
ใช่โอเค
แต่ยายปอบไม่ได้สร้างเดือดร้อนความเดือดร้อนให้ใครไงยายปอบอะ
ใช่เดี๋ยวจะอยู่เฝ้าคนหนึ่งจะไปเอาอาหารให้ยายปอบคนหนึ่ง
เห็นไหม
เออ
แต่จบคลิปได้ป่ะหรือว่าไง
จบคลิปเลยจบคลิปเลยแล้วก็ไปเอาอาหารก่อน
โอเคทุกคนเดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมอยู่เฝ้ายายปอบเอง
เราจะอยู่กับยายปอบเพื่อดูแลความเรียบร้อยทุกคนหรือว่า
ความปลอดภัย
ความปลอดภัยยายปอบเผื่อเพราะยายปอบแกยังบาดเจ็บทุกคนนะทำอะไรไม่ได้ทุกคนถึง
เดี๋ยวให้กับแยกกับเอาอาหารก่อน
ถ้าสมิงมาหรือว่าใครมาคือแกเรียบร้อยทุกคนนะแกโดนแน่ เดี๋ยวผมไปกลับหาอาหารให้ยายปอบก่อนนะทุกคนแล้วก็ ค่อยกลับเข้ามาใหม่ โอเค โอ้เมื่อกี้เสียงลั่นป่าอะไรเป็นพวกในปานตั้งเขา
ตั้งแคมป์
เฝ้าสมิงหรือเปล่าทุกคนใช่ไหมเพราะมันสร้างความเดือดร้อนกับชาวบ้านไง
ใช่ใช่ เพราะไก่ชาวบ้านหายเยอะ
ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าทุกคนขอเช็คนี้ก่อนนะ โอ้โหรอยมันมีการทำต้นกล้วยหักทุกคนนะดู ร่องรอยมีการเตะต้นกล้วยหักนะหรือว่าอะไรทำให้ต้นกล้วยหัก ตะครบใส่ไว้คนไม่แน่ใจนะ ไอ้เล็ก แต่ว่าไอ้ปอบอย่างนี้เป็นปอบขาวดิมีขาวปอบขาวปอบดำใช่ไหม
ใช่แต่สมิงมันไม่สนใจไงมันเล่นหมด
แต่ว่าถ้าเป็นปอบดำเขาทำร้ายเราใช่ปะแต่นี้ปอบขาวเขาว่าไม่ดุร้ายเหมือนปอบดำไม่อาละวาดเนี่ย
ใช่ ไม่ดุร้ายแค่ เขาแค่อยากให้ของกินอ่ะจะได้ของกิน
ใช่ไหมเขาไม่ทำร้ายเราใช่ไหมเขาแค่แบบต้องการของสดใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ก็ไม่อยากมาแล้วก็พกอาวุธติดตัวด้วย
ทุกคนส่วนมากถ้าผมมาผมจะเจอปอบขาวปอบดำไม่ค่อยเจอนะปอบดำคือส่วนมากจะหากินตามป่าแล้วก็ตามป่าลึกมากกว่าทุกคนถ้าปอบเขา
เข้ามาแย่งปอบข่าวเข้ามาทำร้ายปอบข่าวด้วย
ใช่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  โอเคทุกคนขอไปหาอาหารให้ยายปอบก่อนหาของสดแล้วก็ให้เล็กๆดูยายปอบนะทุกคน
แล้วจะเฝ้านี่เอง
โอเคโอเคขอจบคลิปก่อนนะทุกคนนะขอพบกันคลิปหน้าทุกคน